มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับทรมานเพื่อน The Series ใน จี ที เอ วี กลับมากันอีกแล้วครับคุณผู้ชมกับด่านเล่นกับเพื่อนแต่ว่าในครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าเพราะว่า
Bye have a good day
Have a good day <laughs>
เฮ้ยเรือมีเรือกับรถ
ดีนะกลับมาได้เออ
กูเรือ
โอเคก่อนหน้านี้ด่านเล่นกับเพื่อนส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันมานะครับก็จะเป็นแบบช่วยกันคือช่วยกันจริงๆคือต่อตัวให้เพื่อนผ่านเพื่อนมาต่อตัวให้เราผ่านแต่ตรงนี้เพื่อนจะต้องมาดันเราไปเข้า checkpoint ก่อนนะ
อ๋อเออ
แต่ว่า
มาอย่างนี้ก็อย่างนี้สิอืม
ด่านนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็ตรงที่ว่ามันเป็น skill test ครับคุณผู้ชมอ่าเราจะมาช่วยกันแบบ skill test แต่ว่าตรงนี้ยังไม่นับนะครับตรงนี้นี่คือ basic เลยคุณผู้ชม basic แต่ว่าจะเริ่ม skill test ก็ตรงนี้นี่แหละครับมาไต่ถังมาก่อนโอเคครับเราเข้ามาแบบนี้ทีนี้มันมีลูกโบลิ่งลูกเดียวครับอ่าคุณผู้ชมพอจะนึกภาพออกกันแล้วใช่ไหมครับ
อุ้ย ช่องแคบมันเอ้ยช่องแคบ
อย่าให้มีครั้งที่สองถ้ามีครั้งที่สอง
เอ้า
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้
แล้วถ้ามีครั้งที่สามแหมมาทุกคลิป <laughs> ครั้งที่สี่ไม่ควร
เออสวยงามอลามแท้แลตะลึงมาเลยโอ้กูไปเรือละ
เอ อ โธ่ ไม่มีอยู่แล้วนะครับครั้งที่สี่เพราะว่าผมตัด <laughs> เหมือนรู้อนาคตไม่ตัดในหลายรอบคุณผู้ชมเออ
อ้า ว
โอเคขวาเรือซ้ายรถ
เอาอีกแล้วเหรอ
เลือกอะไรเพื่อน
เอามึงไปเรือบ้างกูรถ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับฉีกซ้ายไปเลยเพื่อนมาขวาละคุณผู้ชม
เอ้าอุ้ยกูไม่น่ามาฝั่งนี้เลยมันมันไต่ไปไหนวะเนี่ย
ขับไปดูก่อนเออแม่อย่าเพิ่งท้อสินี่ก็ท้อเร็วเหลือเกินอ๋อไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เป็นปัญหาของมัน
อุ้ย
<laughs> นี่ไงคุณผู้ชมไม่ใช่ปัญหาของเรา <laughs> อืมตอนแรกก็นึกว่าไม่กินเส้นกันที่ไหนได้เส้นเดียวกัน
กูกูมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
หมายถึงทางเนี่ยเราต้องไปเส้นเดียวกัน <laughs> โอเคเพื่อนเราไม่สามารถไปได้นะครับจะมาติดอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นรถเรามันสามารถทำแบบนี้ได้เออนี่ครับเกี่ยวไปแบบนี้เลยแล้วทางข้างหน้าก็จะเป็นทางลับกับเพื่อนเราพอดีแหมหล่อยางยังตาตึง
อ๋อ
<laughs> อย่าบอกใครเชียวว่าเมื่อกี้นี้ผมเล่นแบบนั้นหนึ่ง
มันคือยัง
ไปแล้วเพื่อน
เออ โอเค
ได้
เอ้า
เสียงอะไร
อ่า
ลงน้ำเฉยเลยอู้
เออ
ไม่ใช่ปัญหาของเรา กี่โมง <laughs> เตรียมตัว อืม เริ่มยากขึ้นมาแล้วสินะ แต่มัน skill test สำหรับเพื่อนเราอะคุณผู้ชม
เฮ้ยได้ได้ได้ปังได้ได้ได้ผ่อนผ่อนได้ใช้ใช้ผ่อนได้เออ
ฮะ พูดเป็นเล่น
ได้แล้วอีก
<laughs>
แล้วแล้วมันจะมาไง
นี่ไงลอยน้ำมาแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
ในที่สุด เวลานี้ก็มาถึง
เอาอีกแล้วตะแคงอีกแล้วไอ้ปาร์ค
เสียงอะไร
นี่คุณกำลังพูดอยู่กับใครดู
ไม่ชอบเลย
คล่องปรือเชียบ
เฮ้ยนี่อันนี้ทำไม
กำลังจะชมเชียบ ดูดู
อ่าอ่าอ่าขึ้นบนปุ๊บอ๋อก็ไปเลยใช่ไหม่
นี โธ่ ซ้ายขวา
รถดิ
ไม่เอาดีกว่า <laughs> แค่นี้ก็ยากพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
ซ้ายผมจองขวารถซ้ายเครื่องบินครับคุณผู้ชมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า อันไหนมันจะยากกว่ากันแต่เหตุผลที่เพื่อนเราไม่เอาเครื่องบินเพราะมันขับยาก
เสียงอะไร
ยังไม่ทันไปไหนเลยเสียงมาก่อนแล้วอะ <laughs> แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องบิน ทำอะไรคุณผู้ชม เราสามารถบินไปเข้า checkpoint ตรงนั้นง่ายๆได้เลยแต่เดี๋ยว อืม ดูแล้วมันต้องมีอะไรครับคุณผู้ชม
ชนกูป่ะ
ดูแล้วน่าจะต้องชนจริงๆครับคุณผู้ชม เนี่ยเพราะว่า เพื่อนเราจะต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ย้อนกลับไป
เฮ้ยเอ้ากูหักหลบมึงทำอะไรวะโอ้
เมื่อกี้นี้มันคือสัญชาตญาณเข้าใจได้ แต่ครั้งเนี้ย แม้กระทั่งสัญญาณก็ไม่มี บอกกันด้วยว่ากำลังขึ้นมา <laughs> skill test ไหมล่ะคุณผู้ชม
มาละ กูดิฟ
ไม่สิ ไม่เพื่อน
สวยสวยสวย
<laughs> สวยเอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้
ทำไมไม่วนก่อน
เออทำไมไม่วนก่อนไปแต่โง่แยะ กูดิฟ
มาเลยเออโอเควนก่อนไหมวนก่อนไหม <laughs> เอาชัวร์คุณผู้ชมครั้งนี้เอาชัวร์ เราจะต้อง
มาละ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 
ผ่านกันไปได้ เรา ไปเลยก็แล้วกันนะครับไม่น่าพลาดละคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็เป็นทาง
ผ่านเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่น
Three thousand years later.
ของจริงคุณผู้ชมของจริง สำหรับเพื่อนเราอะ มา เอ
เฮ้ยอ้าว
อ
เฮ้ยได้เฉยว่ะปาร์ค
เอา <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ขอออกมาจากตรงนั้นหน่อยก็แล้วกันนะครับคือตอนนี้มองอะไรก็เป็นสีเขียวไปหมดละ
อุ้ยโอ้
รู้เหลี่ยมแล้ว
ย สามาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับคุณผู้ชม <laughs> เปลี่ยนกันแบบนี้เลยเออมาจริงๆเพื่อนเราไม่ได้ติด ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าจะไปติดก็ตรงทางไต่ถังนั่นแหละคุณผู้ชมมา ถอยรอเลยครั้งนี้ ขอเทคเดียวเลยเพื่อน เตรียมตัว อืมสวย โอเค นี่แหละ ต่อไปตรงนี้ใช่ไหมเพื่อน
ต่ำต่ำแล้วลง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 ต่
ไม่มีปัญหา <laughs> Skilltest อย่างนั้นหรือ มาเจอ skill รุ่นเก่าหน่อยเป็นไงอะโธ่
ำโอ้โหเนี่ย แต่แต่ทีแรกจบเลย
ก็แกให้มันขับเองนี่
ไปกันต่อครับคุณผู้ชม ตอนนี้เวลาดีจัดๆคือ นึกถึงเมื่อกี้นี่เลยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี่คือได้แค่สามจุด <laughs> ถึงกับต้องเปลี่ยนตัวกันกลางคันกันเลยทีเดียว เอาละ มา ตรงนี้ต้องหงายมาแบบนี้ก่อนครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมาแบบนี้ ไม่ยากเพื่อนไม่ยาก <laughs> นี่เอาละ
เอามาให้มาให้กูไปต่อ
เตรียมตัว Let's go it down little bit
เออเอาละเอาละเอาละ
รถนำร่องด้วยระบบถูกำแพง
โอเค โอ้ยเคก็
รถนำร่องด้วยระบบถูกำแพงนายไม่ต้องทำอะไรเลยแต่โดดออกไป ทำนิดนึง
เออ เออ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ยังไม่จบครับคุณผู้ชมยังมีต่อซ้ายขวาเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวก่อน ซ้ายไต่แน่นอนเพื่อน
เฮ้ยกูว่าขวาไต่วะ
ไม่ตาย
หรือเปล่าวะ
ไม่ตายขวามันอยู่บน
ขวาอยู่ข้างบนใช่
เออเพราะฉะนั้นซ้ายอยู่ล่างเนี่ยขับไป
ขวาไม่มีอะไรนะปลาข้างหน้าน่ะ
อื
กูว่าไต่พร้อมกันนะมั้งดูทรงกันเนี่ยื
ม อ ม
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
เอาไปซ้ายมึงซ้ายนะ
สรุปเราก็ได้ซ้ายครับ <laughs> นี่ไง
อ๋อ
เห็นไหมบอกแล้วขวาไม่ได้ไต่หรอก แต่ว่ามีรถสองคันเราต้องไต่ข้างหน้าเป็นแบบนี้คิดไม่ถึงเลยจริงๆ
อ๋อโอเค
<laughs>
ใช่
Later.
ขับไต่ไปเลยไม่ได้ครับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วก็นี่เพื่อนเราเป็นรถแห่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องทำแบบนี้นี่แหละ <laughs> แล้วก็ ตรงนี้นะครับเสียเวลานิดนึงแต่ผมบอกเลยว่า ต้องเอาลำโพงออกแต่ต้องเหลือบูธดีเจไว้ <laughs> เนี่ยเพื่อที่จะให้เราไปแบบนี้ได้นะครับ เตรียมตัว เตรียมตัว ไป เออโอ้โหครั้งนี้ฉลูครับคุณผู้ชมแต่ก่อนหน้านี้ก็คือ
ลงล่าง กูชาร์จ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  กูชาร์จ
let's go let's go มา นั่นแหละครับคุณผู้ชม <laughs> ย้ำนะครับว่าต้องเอาลำโพงออกด้วยเออ เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม ตรงนี้ รถเหมือนกัน
เอาไงอีกเนี่ย
แต่มันไม่น่าจะต้องไปแบบเดียวกันอย่างแน่นอน
ไงอ่ะ
เฮ้ยโอเคหรืออาจจะต้องไปเหมือนกันครับคุณผู้ชมนี่
โอเคโอเค
มันเป็น ทางบล็อกไว้เลยครับคุณผู้ชม บล็อกไม่ให้เราอย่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 า
สูงสูงเฮ้ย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 
ไม่นะ ไปไม่ได้เพื่อนเออ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นทางแบบว่าบล็อก auto ให้เราไม่ใช่ ได้อยู่ได้อยู่ ถอยได้ ได้อยู่ได้ ได้เออ
เอ้ยมามามา
โอเค
ค่อยๆกึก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 ไป
ได้เลยครับได้เลยครับ ข้างหน้าผมว่าต้องชาร์จคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
หนึ่งสองไอ้
let's go กดสุดไม่มีผ่อนมาเนี่ย ตรงนี้มันต้อง มันต้องพุ่งไปแบบนี้แน่นอนจริงๆก็มีบูธนี่นะ
ขึ้นบนนะขึ้นบนนะ
<laughs> โอเค มา สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และกูก็ต้องไปอย่างมึง
โอ้โห แม่นแล้ว <laughs> ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกเตรียมตัว ไป
เออ
อย่าสะบัดซ้ายเกินไปนะเพื่อน
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงมึงเห็นปืนกูไหมเนี่ย
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก จริงๆ <laughs> ลงขวาไว้ เออหูโอเคข้างหน้าข้างหน้าซ้ายหน่อย
โอเค อย่าอย่าอย่าชนขอบนะ
<laughs>
โอเค
เอาล่ะ
ไงต่อ
ซ้ายขวาอีกแล้วครับ
เอา
สูตรเดิมเลยเพื่อนเครื่องบิน
เอาอีกแล้ว
ก็แกให้มันขับเองนี่
กูเครื่องบินมึงไต่
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ <laughs> มารถ โอเคส่วนเพื่อนเราเดี๋ยวนะ อ๋ออยู่ข้างล่าง take off ไป
เฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
เล่นมาขนาดนี้ถ้าบินไม่ขึ้นมันก็ไม่แปลกหรอกคุณผู้ชมแต่ว่า ลองดูอีกทีเอาก็ได้นี่
เฮ้ย
Five minutes later.
หน่อยแน่คุณผู้ชม
เออ
<laughs> แหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
วิธีเล่นก็ไม่มีให้ตายสิต้องหากันเอาเองหาอยู่แต่ใต้น้ำเนี่ยกันตั้งนาน อีกนิดเดียวครับคุณผู้ชมอีกนิดเดียว
ขอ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 ทีขอทีขอที
จะหลุดแล้วเพื่อน จะหลุดแล้ว
ลึบโยก
ครั้งนี้แหละ เออ ฮ่า อ่ะอย่าบอกนะว่าเพื่อนต้องกลับมาช่วยเรา <laughs> โอเค ไม่หรอกเออเนี่ยเราขับขึ้นมาได้เลยนะครับ
โอเคเออ
เครื่องบินอะไรบินไม่ได้ปะโถ
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
อืมตลบเลย
ขวาร้ายซ้ายดีครับคุณผู้ชม มา
รถแรงว่ะเป็นรถแหละ
เดี๋ยว นี่ รถที่แรงยิ่งกว่า ลิมูซีน <laughs> แล้วแล้ว เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมด่านนี้เอาอีกแล้ว ไม่บอกวิธีเล่นโอเค เราต้องมาทางนี้นะครับแล้วก็ต้องให้เพื่อนเราดันไปต่อ พร้อมครับพร้อมครับนั่นแหละสวย นี่เลยต้องไปแบบนี้เลย หวังว่าคงจะใช่นะแบบนี้โอเคครับใช่ใช่แน่นอนตอนแรกก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าลิมูซีนคันนี้มันจะเล่นทางแบบนี้ได้ไหมแต่เมื่อกี้มันมีทางกั้นไว้ให้เรานะครับกันตกเพราะฉะนั้นใช่ หลังจากเมื่อกี้นี้ก็ต้องทำแบบเดิมเลยครับคุณผู้ชมกลับมาช่วยเพื่อนทีนี้เพื่อนเราก็ต้อง ขึ้นมาทางเนี่ยเขียวๆด้านล่างที่ก่อนหน้านี้เรา ขึ้นมาไม่ได้นั่นเองครับคุณผู้ชมอ่าแต่ระหว่างที่เรากำลังหาทางขึ้นกันอยู่นั้นฮาร์ดดิสก์ของผมกำลังจะเต็มภายใน สาม สอง
โอเค
หนึ่ง แต่หลังจากที่เราช่วยเพื่อนเสร็จนะครับก็ถึงเส้นชัยพอดีดีนะมันตัดตอนที่ ใกล้จบพอดีนะครับก็ ถือว่า ผ่านก็แล้วกัน <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า